เอานะคุณแม่จะไปพายเรือคายักแล้วเอาอ้นพาคุณแม่ไป
ข้ามไปไกลนะอ้น ไปเลยเหรอ
ไปเลยพายเลย เออนั่น
ซ้ายขวาซ้าย
เออนั่น
เว้ยมันคือยังงัดลงเลย
ซ้ายขวาซ้ายโอ
โอ้เขาทาตอนนั้นเก่งแล้วเก่งแล้ว
้
เอาพายไปเลย โอ้
ดีจังเลย
คุณแม่โนพายไปกับอ้น <laughs> พาย โอ้ขอพายกันพาคุณแม่ไปแล้ว คุณอ้นพาคุณแม่พายเรือไปแล้ว มีสมาชิกที่เล่นน้ำอยู่ตรงนี้
เห็นยัง ป้าได้ก็ป้าเห็น
ยามพี่เพิร์ดเคยมาทะเลปะ
มาอยู่เมื่อก่อนเลยที่ชุมพรไอ้ไม่ใช่ที่ชุมพรแล้วที่ไอ้
เนี่ย อ๋อ
ที่อะไรนะไม่ใช่กระบี่ไอ้ที่ ยาม
อ๋อมาชะอำแล้ว
กลับมาแล้วคุณแม่กับพี่อ้น พายกัน
เอา
สนุกสนาน
ลุงเล่ล่ะ เงียบไปเล่นลุงเล่
สบายแล้วนอนแล้วบัดนี้
คุ้มแล้วเขาก็เล่น คุ้มแล้วซ้ำนี่ก็คุ้มแล้ว ถึงทะเลแล้วถึงทะเลแล้ว
พายมาเลยมาเลย
ทะเลแล้ว
โอ้เก่งตัวละนั่น
ไม่ได้ค่ายดอกนี้ก็คนค่าย ลงหรือน้ำ
ถ้ามรกตครับ
ดู
ใช่
จับ
ไปก็ไปด้วยกันทั้งหมดนั่นแหละ
โอ้ยเก่งแล้ว
เก่งแล้ว